มีเพื่อนๆนะคะบอกว่ายายโรสยายโรสทำไมตัดต่อคลิปวิดีโอใครทำให้ตัดต่อเป็นตัดต่อเก่งจังเลยไม่ได้เก่งค่ะแต่ด้วยความที่ว่างานเรานะคะมันจะต้องใช้การตัดต่อวิดีโอนะคะเดี๋ยววันนี้ยายโรสจะพามาทำแบบสั้นๆกระชับนะคะไม่ต้องอะไรยุ่งยากเราไปทำกันเลย
แรกนะคะเพื่อนๆจะต้องไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะคะแอป CapCut นะคะแล้วก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่จ้า เอาเลือกเลยนะคะอ่าคลิปดิบๆที่เรามีไว้นะคะคลิปดิบๆก็คือคลิปวิดีโอเนาะที่เราถ่ายไว้ยายโรสจะเลือกมาสองอันเนาะ ค่ะแล้วทีนี้เราก็มาเช็คดูนะคะว่าคลิปมันยาวมันสั้นแค่ไหนเราจะตัดตรงไหนเอาสอนวิธีตัดก่อนเนาะค่ะแตะไปที่ตัวนี้ให้มันขาวๆแบบนี้นะคะไปที่ตรงนี้นะแบ่งแยกนะเราจะตัดหัวจัดท้ายนะคะเราก็แตะไปตรงนู้นเห็นเพื่อนๆเห็นขาวๆไหมคะแล้วก็มาที่ลบลบเลยจ้าแล้วเขาก็จะสั้นนะจะสั้นถ้าเรายังไม่พอใจเราจะตัดหางมันออกนะคะเราก็แตะไปที่คลิปอีกได้เลยนะคะคลิปแบบนี้นะคะแล้วมาที่แบ่งแยกนะคะแล้วก็มาที่ลบนะคะแล้วเขาก็จะตัดออกเหลือสั้นอ่าอันนี้คือคลิปที่สองเพื่อนๆเห็นเส้นไหมคะคลิปที่สองเราว่ามันยาวไปเนาะเราก็แตะที่คลิปอีกนะคะแล้วก็มาที่แบ่งแยกนะคะอันนี้เราจะตัดหัวมันเนาะแล้วก็มาที่ลบอีกอ่าดูว่ามันยาวมากแค่ไหนนะคะถ้ามันยาวเกินไปเราก็ตัดทิ้งแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะแบ่งแยกเสร็จแล้วก็ลบค่ะเพื่อนๆจะลบอ้าว พอมาถึงขั้นตอนที่เราจะอัดเสียงนะคะพอเราจะอัดเสียงเพื่อนเห็นไหมคะอันนี้เพื่อนต้องปิดเสียงก่อนนะพอปิดเสียงเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาที่เพิ่มเสียงค่ะมาเพิ่มเสียงอันนี้จะเป็นเสียงพากย์เนาะเสียงพากย์สมมุติว่ายายโรสจะพากย์ให้ดูเนาะอันนี้มาที่บันทึกเสียงค่ะบันทึกเสียงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราเตรียมเตรียมตัวที่จะบันทึกนะคะเดี๋ยวยายโรสจะพูดให้เป็นตัวอย่างนิดนึงเนาะอันนี้เราจะขายกระดาษทิชชู่เนาะ อ่าเริ่มต้นเลยจ้ะอัดปุ๊บเขาจะมีเวลาให้เราเตรียมตัวนะคะเพื่อนๆ มาแล้วจ้ากระดาษทิชชู่นะคะแผ่นใหญ่บิ๊กบึ้มไซส์ใหญ่จัมโบ้ค่ะแพ็กเกจสวยงามค่ะเพื่อนๆจ๋าและต้องบอกว่าแผ่นใหญ่มากๆเลยค่ะมีฝาปิดล็อกนะคะสองชั้นเลยเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าเขาใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะคะเนี่ยบอกได้เลยว่าใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าดูนะคะเนี่ยค่ะและที่สำคัญนะคะใช้สำหรับเด็กได้ใช้ได้นะคะทั้งครอบครัวเลยทีเดียวเขามีให้เลือกสองสีนะคะและวันนี้เขาจัดโปรค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เขาจัดโปรต้องบอกว่าสุดคุ้มมากๆเลยค่ะแค่หลักสิบค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวยายโรสจะใส่ตะกร้าไว้ให้นะคะเพื่อนๆอ่าถ้าเราไม่ทันเรากดหยุดค่ะเพื่อนๆอ่ะอันนี้คือถ้าไม่ทันในกรณีที่พูดไม่ทันหยุด อ่าการหายใจแล้วก็พูดใหม่นะคะเพื่อนๆอ่าส่วนยายโรสก็คือพูดรวดเดียวได้นะไม่ต้องซ้อมอันนี้ทำให้ดูว่าเราหยุดหายใจเนาะเราพูดไม่ทันค่ะอ้าวเริ่มต้นใหม่นะเขาก็จะมีเวลาให้เราเตรียมตัวแบบนี้เห็นไหมคะ อ้าว เดี๋ยวยายโรสจะใส่ตะกร้าไว้ให้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ต้องรีบหน่อยนึงนะ เพราะโปรเขามีเวลาจำนวนจำกัดค่ะ และนะคะเดี๋ยวจะหาว่ายายโรสไม่บอกนะ เดี๋ยวเขาปรับขึ้นแล้วนะคะ จะเปลี่ยนนะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถที่จะตัดออกได้นะคะ หางมันแบบนี้นะเพื่อนๆ อ่า เราแตะไปที่คลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็ลบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มา มาฟังดูนะคะ
มาแล้วจ้ากระดาษทิชชู่นะคะ
เห็นไหมคะ
แผ่นใหญ่บิ๊กบึ้มไซส์ใหญ่จัมโบ้ค่ะ แพ็กเกจสวยงามค่ะเพื่อนๆจ๋า และต้องบอกว่าแผ่นใหญ่
อ่ะ อันนี้คือเราชอบแล้วเนาะ เราชอบแล้วเราก็ส่งออกได้เลยค่ะเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้คือส่งออกแบบนี้ ก็จะเป็นบันทึกลงในเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยเนาะว่าเราจะเอาไปลงตรงไหนได้เลยค่ะ รอให้เขาโหลดเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปลงนะคะ แต่ละแอปได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นวิธีเนาะที่ว่ายายโรสนะคะ เอ่อ มาบอกวิธีตัดต่ออาจจะยาวนิดนึงเนาะ เดี๋ยวยายโรสจะ เอ่อ มาบอกวิธี อ่า ใครอยากทราบอะไรก็จะมาแนะนำนะคะ